โอเคก็กราบสวัสดีนะฮะวันนี้ก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 17 ตุลาแล้วนะฮะก็เลยครึ่งเดือนของตุลาไปแล้วนะครับของปี 63 นะฮะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับอีกแค่2เดือนเองนะครับ2เดือนครึ่งนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรอบจัดส่งวันนี้นะครับ 17 ตุลาคมนะครับก็ จะมีทั้งหมดมือ2 2ตัวนะครับผมนะมีมือ2ทั้งหมด2ตัวมี 84SF นะครับผมประกับไม้แล้วก็925นะครับผมเป็นโซลกินะครับอูซี่กลมือนะครับได้2แม็กแล้วก็อุปกรณ์เต็มกล่องเลยถือว่าคุ้มมากนะครับมือ2นะ แล้วก็จะมีมือ1แค่2ตัวแล้วก็แม็กสำรองของคูเซนะครับมา เข้ามาดูใกล้ๆนะฮะวันนี้ก็จะมีอูซี่นะครับของคุณรณชัยเป็นงานมือ2นะฮะ งานมือ2นะครับขออนุญาตนะครับโทษทีนะฮะ ขาไปโดนนะครับอ่ะ มา อ่ะทีนี้จะมารีวิวเรื่องระบบก่อนเลยนะครับของอูซี่ตัวนี้นะครับน้ำมันนะครับดูนะฮะขนาดมือสองนะยังครึ่งขวดนะครับ แส้นะครับผมนะฮะยังไม่ได้ใช้เลยนะครับแส้ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยด้วยซ้ำนะครับผม แล้วรวมถึงตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์จุก2จุกก็ยังครบอยู่นะครับ3จุกด้วยซ้ำนะครับ ก็แต่ตัวนี้ขึ้นสนิมแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับอาจจะทิ้งไว้ดองกล่องเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเรื่อง รีวิวเรื่องระบบกันก่อนนะครับฝาปิดโบ๊ยังปิดสนิทอยู่นะครับยังถือว่าโอเคนะครับ ชักออกมานะครับโบ๊ค้างนะครับผมถือว่าโอเคนะครับลูกไม่มีนะครับในแมกกาซีนโบ๊ค้างนะครับโบ๊ค้างนะฝาเปิดโบ๊เปิดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสับตัวนี้ลงนะครับเราจะดูว่าโบ๊เข้าไหมนะครับอ่ะดูนะครับชัดๆนะ เรียบร้อยนะครับโบ๊เข้านะครับผมอันนี้เราปรับเป็นในโหมด Full Auto แล้วนะครับเรามาลองดูว่า นกสับในการทำงานของ Full Auto ทำงานไหมดูเสียงทำงานนะครับดังแกลกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบ safety ดูมากนะครับปรับลงมา1กึกนะครับผมจะขึ้นโบนะครับโบค้างนะครับปรับลงมานะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ safe ทำงานได้ปกตินะฮะ safe ทำงานได้ปกติเลยนะครับผม นะฮะทำงานได้ปกตินะครับลองปรับมาโหมดธรรมดามั่งนะครับผมลงมาต่ำสุดนะครับลั่นไกได้ double action ได้ด้วยนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับฝาโบเปิดนะครับปิดสนิทได้ด้วยนะครับไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะครับฝาโบถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับผมจะคัดปลอกทั้งหมด3นัด2 magazine เลยนะครับทั้งแม็ก15แล้วก็แม็ก25นัดนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะได้แม็ก25นัดของ925ด้วยนะฮะ โอเคนะ ปลอกเงินนะครับ3นัดในแมกกาซีนที่เป็น ตัวสั้น 15 นัด แล้วก็ปลอกทองนะครับ ผมจะลอง test ด้วยว่าปืนตัวนี้ใช้กับปลอกไหนได้บ้างนะครับ แม็กยาวนะครับ3นัดเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะครับ กับแม็กแรกนะครับ ผมจะคัดกับแม็ก15 นัดก่อนนะครับแม็กกับตัวปืนนะฮะ แม็ก15 นัดนะครับผม1นะครับผม2นะครับผม3นะฮะ โอเค ลูกหมดโบ๊ค้างนะครับ ถือว่า work นะครับโอเคนะ แม็ก15 นัดผ่านไป ต่อไปเป็นแม็ก25 นัดนะครับผมปรับโบ๊ลงโอ้โหถือว่าใช้ได้นะครับ1นะครับผม2นะครับผม3นะฮะโบ๊ค้างเหมือนเดิมนะครับคัดปลอกได้ปกตินะครับผมทั้ง2แม็กเลยนะฮะระบบปกตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลไกนะครับกลไกนะครับโบ๊ค้างนะผมจะอย่างนี้ กดลงเห็นไหมครับโบ๊ปกตินะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็โหมดยิงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจะขึ้นนะครับ มาดูโหมด safe บ้างนะครับผม ปรับขึ้นมาโหมด safe นะครับผม นะฮะ ลั่นไกไม่ได้นะครับผมจะปรับขึ้นไป full auto นะครับ ลั่นไกได้นะครับ กดค้างนะครับ ระบบยังปกติอยู่เลยนะฮะไม่มีสิ่งไหนที่ไม่มีปกตินะครับ double action ได้ด้วยนะครับผม นะฮะอันนี้คือโบไม่ค้างนะครับถ้าไม่มี magazine เห็นไหมโมกลับด้วยปกตินะครับผม อันนี้มีลูกอันนี้ไม่มีลูกนะครับ โบจะค้างนะครับเห็นไหม โอเค ระบบปกตินะครับ ผมขออนุญาตลั่นไกทิ้งนะครับโอเค ก็ ถือว่าคุ้มมากๆของคุณรณชัยใจรอดนะครับ ไม่มีกระสุนไปให้นะครับ ต้องทำใจเพราะว่ามือสองนะครับ ต่อไปเป็นงานสั่งเข้าพิเศษนะครับ เป็น Eco Jackal นะครับผม Duel ตัว Full Auto หรือ M92 Full Auto นั่นเองเป็นเงินเงาแกะลายอะไหล่ทองนะครับ ตัวนี้สั่งเข้าพิเศษนะครับ ก็นานหน่อย แล้วก็ราคาสูงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ไม่มีแส้นะของ Eco นะ แล้วก็จะมี กระสุนแถมไป 5 นัดนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบของ Eco Jackal ของคุณธนวัฒน์เงินอ่อนนะครับ จริงๆลูกค้าสั่งไปกระบอกนึงแล้วนะครับ แบบนี้แหละแล้วเขาไปทำระบบพังนะครับ ก็คือระบบ Full Auto หรือแหนบ Full Auto พังนะครับ ทีนี้เขาเลยสั่งอีกกระบอกนึงนะครับ แล้วของมันหมดไปแล้วผมเลยต้องสั่งจากเมืองนอกมานะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบกันนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะมีระบบ Full Auto เหมือนกันแต่ปรับตรงนี้ไม่ได้ ตัวนี้เป็น R ทำหลอกไว้ล็อกตายนะครับ ตัวปรับจะอยู่ตรงนี้แทนนะครับผมนะ เรามาลองดูนะครับ Double Action Double Action เนี่ยไม่ได้เลยตัดไปแต่ Double Single ได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับผมง้างนกยิงได้นะครับ ถ้าปรับมาอยู่ในโหมดนี้นะครับ จะเป็น ตัวที่เขาไม่เรียกว่า full นะ อันนี้เขาเรียกว่า auto ธรรมดานะครับ หรือว่ากึ่งอัตโนมัตินะครับ ยิงได้ทีละนัดนะครับ แต่ถ้าเรานะครับอันนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ magazine ไม่มีลูกนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม เอามาสไลด์ลงได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบ Full Auto นะครับ ปรับลงมาสุดนะครับ จะเป็นระบบ Full Auto ให้กดค้างนะครับ กดค้างแล้วจะยิงหมดแม็กเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ระบบ Full Auto นะครับ ไกของเขาจะเข้าได้สุดนะครับ นะฮะไกของเขาจะเข้าได้สุดนะครับถ้าเป็นระบบอัตโนมัติธรรมดานะครับไกของเขาจะเข้าได้แค่นี้นะครับผมประมาณนี้นะครับจะเหลืออยู่นิ้วก้อยลอดได้นะครับผมประมาณนิ้วก้อยลอดได้นะครับแต่ถ้าเป็น full auto ตรงนี้นะครับเข้าได้สุดเลย นิ้วก้อยลอดไม่ได้แต่ถ้ามาปรับมาหน้าสุดจะเป็น safe นะครับเป็นระบบ safe นะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับผมอย่าไปฝืนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าไปอยู่ในโหมด safe อย่าไปฝืนนะครับ เพราะมันจะทำให้ตัวสะพานไกพังนะครับผม สะพานไฟสะพานไกเนี่ยขอโทษที
สะพานไกล
สะพานไกเนี่ยมันจะมีตุ่ม ที่เขาเรียกว่าตุ่มไว้ดันไกเนี่ยให้มันทำงานนั่นเองนะครับเวลาดันไปปุ๊บสะพานไกก็จะทำงานนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมปรับ safe ขึ้นคืนก่อนนะครับ อ่ะปรับลงมาเป็น auto ธรรมดานะครับอ่ะเดี๋ยวดูสะพานไกนะครับการทำงานของเขาเห็นไหมมันจะโยกไปด้านหน้านะครับเห็นไหม มันก็จะทำให้นกสับทำงานนะครับนั่นแหละคือระบบกลไกของเขานะครับก็อย่าไปฝืนมันเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับผมเน้นย้ำทุกคลิปนะฮะ อ่ะตัวนี้นะครับไม่มีตำหนินะให้ดูก่อน ถ้ามีตรงไหนแจ้งเลยนะครับในคลิปนะ มีไหมด้านล่างมีไหม ด้านล่างเช็ดเงาไหมไม่มีนะ มีแต่รอยแกะนะครับอันนี้เป็นแกะลายนะเขารอยแกะลายตัวนี้ถือว่าเลี่ยมมากเลยนะ ไม่มีตำหนิใดๆนะครับอะไหล่ชุบก็ไม่มีลอกนะครับโอเค มาลองดูเรื่องการคัดปอกนะครับผม โอเคนะฮะอาจจะมีบ้างนะครับมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เราไม่ได้ส่องละเอียดขนาดนั้นนะครับถ้าส่องละเอียดนะต้องเอาแว่นขยายหรือไม่ก็กล้องจุลทรรศน์แล้วครับ <laughs> นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปอกกันนะครับผม กับ Eagle Second Duel นะครับผมตัว Full Auto นะครับมาดูการคัดปลอก1 2 3นะฮะ3นัดคัดปลอกได้เป๊ะมากนะครับผมแล้วก็ระบบ ค้างสไลด์ก็ทำงานได้ปกตินะครับระบบ safe เนี่ย ถ้าขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะ safe นะครับปรับมาด้านหน้านะครับลั่นไกไม่ได้แน่นอนแต่อย่าไปฝืนมันนะครับถ้าไปฝืนมันหักนะครับสะพานไกหักอย่างที่ผมสอนนะครับอ่ะแล้วปรับลงมา full กดค้างนะครับลั่นไกได้รัวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับ auto ไปให้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับจบไป2ท่านขอบคุณธนวัฒน์อันนี้มือ1อันนี้มือ2ต่อไปเป็นงานมือ2อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับเพราะผมปล่อยไปในราคาที่ถูกมากจริงๆแอดมินปล่อยในราคาที่ถูกมากเลยนะ ลูกค้ามาถามหาตอนหลังก็คือไม่ทันแล้วนะครับจะจ่ายราคาเต็มด้วยนะครับที่โพสต์ไปแต่ก็ไม่เป็นไร ปล่อยให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ แอดมินแจ้งมาว่าลูกค้าเร่งจังเลยนะครับอย่าเร่งนะครับบอกเลยว่าเราส่งแน่นอนนะครับ เราจะส่งทุกวันช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะครับอาจจะค่ำหน่อยอาจจะอะไรหน่อยแต่ส่งแน่นอนนะครับอย่าเร่งบ่อยๆนะครับเดี๋ยวแอดมินวีนเอานะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวนี้นะครับระบบตัวนี้ถือว่าแจ๋วเลยนะครับเป็น Beretta 84ของรีเทนะครับผม Beretta 84ของรีเทนะครับเป็นสีดำนะครับดำด้านนะครับผมดำด้านไม่ได้เงาดำเงานะและสีค่อนข้างที่จะสวย หรือสีดำ Cerakote นั่นเองนะครับผมแล้วก็ประกับไม้เนี่ยเป็นประกับไม้แท้นะครับยิงลาย Beretta เลยนะครับรวมถึงสไลด์ด้วยปีกโตร Beretta เลยนะครับ ทั้ง2จุดนะครับยิงลายหมดนะครับประกับไม้แท้นะไม้แท้ไม่ใช่ไม้หลอกนะครับอ่ะ มาดูเรื่องระบบกันเลยนะครับ ตัวนี้มีระบบ safe คู่ด้วยนะครับเท่าที่รู้นะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ แต่จุได้ประมาณ 7 นัดนะครับ ถอด magazine ออกมานะฮะ เรามาดูเรื่องเสียงสไลด์ เพราะมากนะครับผม แล้วสะกิดนิดเดียวเองนะครับผมสะกิดนิดเดียวเองนะฮะเสียงสไลด์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเพราะมากผมชอบมากเลยเวลาตอน เสียงสไลด์เขากระทบกันนะครับผม นะฮะ ดูนะครับ มันเพราะมากแล้วสะกิดนิดเดียวนะครับผม
เสียงมันก้อง
มันสะกิดนิดเดียวนะฮะมันก้องนะครับ มันแหลมนะฮะแล้วก็เรื่องระบบ safe ของเขานะครับ มีระบบ safe คู่นะครับ ปรับด้านนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับอีกด้านหนึ่งเห็นไหมมันจะขึ้นมานะครับ เห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นระบบ safe คู่นะครับ ผมเหมือนคล้ายๆ 1911 นะครับ ตัวของคูเซนั่นเองนะครับ ผมเป็นระบบ safe คู่นะและ safe ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยไม่หน่อมแนมนะฮะ มาดูเรื่อง safe ขึ้นไว้แล้วนะครับลั่นไกไม่ได้นะครับ ผม safe ใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ผม นะฮะไม่ใช่แบบว่า safe หลอกๆนะครับ safe ใช้งานได้จริงปรับลงมานะครับลั่นไกได้นะครับ เนี่ยเหมาะสำหรับคนสองมือเลยนะเนี่ยเห็นไหม คนถนัดมือขวาก็ได้นะครับ ผมขึ้น safe นะครับ ฝั่งนี้นะครับลั่นไกไม่ได้เห็นไหมคนถนัดมือซ้ายก็ได้นะครับ ผมเห็นไหมลั่นไกไม่ได้นะครับ ตัวนี้มีระบบ double action นะครับ ผมเห็นไหม สามารถลั่นไกได้เลยนะครับ แต่อย่าไปเร็วนะครับ ถ้าเร็วเรายังไม่ถึงคืนเขาเนี่ยมันวืดนะครับ ผมเราจะต้องปล่อยให้เขาคืนสุดก่อนดังแกลกก่อนแล้วก็กลับมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปลั่นไกแบบรัวๆอย่างนี้ ไม่ได้นะครับ ผมมันไม่ได้มีระบบ full auto หรือรัวขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู double action กันบ้างนะครับผม double action ได้แน่นอนนะครับผม double single มีแล้ว double action จะมีหรือใช้ไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะครับ มือสองในสภาพมือหนึ่งหายากนะครับ พร้อมลูกสามนัดราคาถูกอีกต่างหาก โอ้โห ต่อแล้วต่ออีกนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องมือสองสภาพมือหนึ่งแถมต่อแล้วต่ออีกนะครับถูกด้วยนะครับ มือสองมันก็ราคาลงมาจากมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วต่ออีกนะฮะอ่ะแถมลูกอีกต่างหากเอา ดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครซื้อมือหนึ่งจะรู้จะเป็นกล่องกระดาษอยู่แล้วนะครับ เป็นกล่องกระดาษ 84SF เลยนะครับ เป็นกล่องกระดาษเล็กๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็หากล่องได้มาเท่านี้นะครับ เป็นกล่องของคณาร์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผม1นะครับ ผม2นะครับ ผม3นะฮะ มือผมใหญ่นะครับ นิ้วผมใหญ่การจับมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถนัด เพราะว่ามันสไลด์มันน้อยนะครับ เหมาะกับผู้หญิงกับผู้ชายที่จริงๆอ่ะถ้า rack slide อย่างเงี้ยมันไม่สมควรที่จะ rack อยู่แล้วนะครับ ปืนออกมาระบบเนี่ย เราไม่ได้เอามา rack slide เล่นนะ <laughs> ต้องพูดตรงๆนะครับจริงเลยเราเอามายิงนะครับ เอามายิงก็คือมันจะ rack slide แค่ตอนครั้งแรกที่เราขึ้นลำนะครับผมนะ คืออันนี้ไม่ต้องซีเรียสมันนะครับ แต่ขอแค่ระบบมันเป๊ะก็โอเคแล้วนะครับ ขึ้น safe คู่นะครับ ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมระบบดีมากนะครับผมขอเช็คนะครับปืนไม่มีลำเพลิงนะครับกระสุนไม่มีลำเพลิงโอเคปลอดภัยลั่นไกนะครับ double action ได้ double single ได้ safe ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวทำการจะส่งให้นะครับ คุณ อะไรสตวัตคำเปลี่ยนนะครับผมพร้อมลูก3นัดต่อไปเป็นจิ๋วแต่แจ๋วของเรานะครับจิ๋วลงมาเลยนะฮะรู้สึกว่าเราจะไล่เลยนะจากใหญ่ลงมาเล็ก วันนี้จากใหญ่ลงมาจิ๋วจิ๋วนะครับจิ๋วจริงๆตัวนี้วองก้าเงินด้านไกลทองกับ ลูก5นัดแล้วมีอะแดปเตอร์นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับว่าตรงรุ่นไหมนะครับ อะแดปเตอร์แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะอันนี้ตรงรุ่นนะครับผม ตรงรุ่นนะโอเคนะครับ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนอะแดปเตอร์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมอะแดปเตอร์ไว้ทำอะไรนะครับยิงพลุไฟนะครับแล้วก็ดูน็อตนะครับดูเกลียวนะต่างกันเลยนะครับให้สังเกตเกลียวเนาะ เกลียวนี้ใหญ่เกลียวนี้เล็กนะครับใหญ่ของ Eco เล็กของวองก้านะครับ เขาเรียกว่า Eco วองก้านะครับผมนะตัวนี้นะ วันนี้ก็จะมี3กษัตริย์เลยนะครับ Eco รีเทแล้วก็โซรากินะครับผม อันนี้เป็นแบรนด์ที่แบบว่าลองลงมาจาก ตัวของ Bro Mini นะครับผมก็คือตัวจะขนาดเท่ากันนะครับแต่ Bro Mini จะมีลูกเล่นและสีพอๆกันแหละผมว่าแต่ว่าประกับเขาจะมีลายไม้ให้ไงของ Bro นะครับแต่ของวองก้ายังไม่มีประกับลายไม้มาให้นะครับแต่จะมีลูกเล่นตรงแม็กมาให้ตรงนี้นะครับสันแม็กเขาจะทำออกมาให้มันแหลมเพื่อรองรับนิ้วก้อยของผู้หญิงนะครับสำหรับใครที่มือเล็กๆนะครับผม มือเล็กๆนะครับก็เอามาล็อกไว้ให้นะครับแต่ว่าสำหรับผมมือใหญ่มันเกินมันล้นนะครับมันล้นแน่นอนนะครับผม นะแต่มันก็ดีนะมันมีล็อกแบบว่าเอาไว้แบบเนี่ยหนีบอย่างเงี้ย หนีบอย่างนี้ก็โอเคนะครับมันแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนจับนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง ระบบกันก่อนเลยโอ้ยผมลืมไปนะครับตอนแรกผมต้องลองเช็ค safe ก่อนเพราะว่าตัวใหม่ๆของมันเนี่ยค่อนข้าง safe ที่จะแข็งแต่ตอนนี้โอเคแล้ว safe นุ่มนะครับ safe นุ่ม <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบกันเลยนะครับตัวนี้นะครับผมลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมลูกหมดสไลด์ค้าง ไม่มีคันขวางสไลด์นะสังเกตดีๆไม่มีคันขวางสไลด์ตัวนี้เป็นตัว safe นะไม่ได้คันขวางนะบางคนเบลอแล้วนะกดตรงนี้มาพี่ทำไมคันขวางสไลด์มันแข็งตอนนี้แล้วทำไมผมกดลงแล้วมันไม่ลงอ่ะมันไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็น safe นะครับผมคันขวางสไลด์จะลงได้ต่อเมื่อเราถอดตรงนี้นะครับผม ถอดนี่นะครับถอด magazine นะครับผมอ่ะ
แอดไม่ถนัด
ไม่ถนัดนะอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเอาทางที่ถนัดนี่อย่างนี้ นี่นะครับถอดปึ๊บนะครับผมถนัดมือซ้ายไง พยายามจะทำให้ดูนะครับผมพยายามช้าๆชัดๆนะครับเห็นไหมถ้าเราถอด magazine นะครับผมนี่ดันตรงนี้นะดันออกปึ๊บดึงเนี่ยแล้วเอานิ้วเกี่ยวตรงนี้ลงมานะครับ magazine ก็จะทำให้สไลด์ตีกลับทันทีนะครับผมนกขึ้นไว้แล้วนี่แล้วบอกเลยว่า safe ที่มีเนี่ยเอาไว้ทำอย่างนี้ นะครับผมปรับลงมาอย่างนี้ เห็นไหม เห็นนกไหมครับว่าขึ้นไว้แล้วง้างไว้แล้วนะแต่ลั่นไกไม่ได้นะครับพยายามบีบยังไงก็ลั่นไกไม่ได้นะครับผม ไม่ว่าคุณจะบีบใช้เครื่องบีบอัดหรือคุณจะเอาไปเข้าเครื่อง dyno บีบ test นะ <laughs> เวอร์ไปนะครับโอเคมันก็ลั่นไกไม่ได้แต่ถ้าปรับขึ้นมานะครับไม่ต้องอะไรมากมายเห็นไหม นกสับทำงานก็คือมีระบบ safe นั่นเองเห็นไหม ฐานแม็กเขาจะมีตัวแหลมออกมานะสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ3นัด นะครับกับลูกทองลูกเงินนะครับผม ลูกทองผมแถมไปนะครับ5นัดอ่ะมาลองดูกันนะครับวองก้านะครับตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วของเรานั่นเองนะครับผม ดูนะครับว่าจะคัดปลอกได้ไหม1 2นะครับ3นะฮะ เรื่องคัดปลอกของวองก้าเนี่ยผมมั่นใจอยู่แล้วนะเพราะบอกเลยว่าช่องคัดเขากว้างนะครับพอๆกับตัวบาเลต้าเลยนะฮะก็ ตัวนี้นะครับก็โอเคนะถือว่าสวยงามมากเลยนะครับผม <laughs> มีระบบ safe นะครับผมชอบตรงนี้แหละเล็กจิ๋วแต่แจ๋วมีระบบ safe นะครับง้างลงไปแล้วลั่นไกไม่ได้นะครับผมลั่นไกไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะปรับ safe ขึ้นมานะครับถึงจะลั่นไกได้ขอเช็คก่อนไม่มีลูกในรังเพลิงลั่นไกไปนะครับอันนี้พร้อมลูก5นัดนะครับแล้วก็ อะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ต่อไปเป็น แม็กสำรองของคูเซนะครับ1911นะครับตอนนี้ผมสั่งนำเข้าพิเศษนะเพราะว่าตอนนี้ของหมดนะครับต้องรอเดี๋ยวผมก็ จะเช็คการ หนีบกระสุนนะครับ3นัดนะครับของคุณธีรพงศ์นะครับน้องเขารอไว้นานแล้วน้องนิวนะครับ <laughs> ก็สั่งไว้ตั้งนานนะครับ3นัดนะครับทั้งปลอกเงินปลอกทองหนีบได้ปกตินะครับไม่มีการคลายลูกเองนะครับนี่2 3นะครับถือว่าแม็กใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ จบแล้วนะครับสำหรับรอบวันนี้นะครับรอบจัดส่งวันที่ 17 ตุลาคม 2563 นะครับก็ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ add ID Line มาสั่งซื้อสินค้านะผมจะขึ้น ID Line ไว้ให้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับไม่มีนัดรับไม่มีอะไร ไร้สาระนะครับผมขายมาเยอะแล้วนะครับคลิปก็ทำให้ดูไม่รู้กี่คลิปแล้วนะครับก็ยังจะมีคนถามอะไรที่มันไร้สาระอีกผมขอให้แอดมินไม่ต้องตอบแล้วกันผมแจ้งเลยนะครับเพราะว่าให้แบนหรือบล็อกไปเลยนะครับผมนะเพื่อการตัดปัญหานะครับคือเราเป็นคนนะครับต้องคุยกันรู้เรื่องนะครับผมคือหนึ่งเลยขายจริงส่งจริงแน่นอนนะครับคุณโอนตังมาเราส่งให้แน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณถามพร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ยเราต้องจำเป็นต้องแบนนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวทำการแพ็คแล้วจะส่งให้ลูกค้าทั้งหมด1 2 3 4 5 5 ท่านวันนี้ขอบคุณครับ โอเคก็เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 17 ตุลานะครับของคุณรณชัยใจรอดนะฮะเป็นงานมือ2นะ925นะครับผมอูซี่กลมือนะครับ ไม่มีลูกนะอันนี้อุปกรณ์ครบกล่องนะครับงานมือ2นะ ของคุณทวัชชัยเงินอ่อนนะครับผมนะก็จะเป็นอีโคป่ะ อีโคนะครับเงินเงานะครับตัวนี้นะครับสั่งจากนอกนะครับก็มีลูก5นัดนะครับเป็นตัว full auto เงินเงาอะไหล่ทองแกะลายนะครับ M92 ต่อไปของคุณทศวรรษคำเนียนนะฮะก็จะเป็น มือ2เหมือนกันนะครับ Beretta 84SF นะครับสีดำประกับไม้นะครับลูก3นัดของคุณทวีกุลธีระทรงมองก้านะครับผมพร้อมลูก5นัดนะครับเงินด้านอะไหล่ทองนะฮะ แล้วก็ของคุณธีรพงศ์นะครับวงชารีหรือน้องนิวนะครับเป็นแม็กสำรองคูเซ1911นะครับก็โอเคนะครับทั้งหมดทั้ง5ท่านนี้ก็ทำการแพ็คเรียบร้อยเดี๋ยวทำการจะส่งให้วันที่17ตุลาครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาเป็นลูกค้าของเราเยอะๆนะฮะเราจะมีรีวิวระบบทุกตัวทุกกระบอกแน่นอนนะครับสวัสดีครับ